สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี สายมูที่เคารพรักทุกๆท่านนะขอรับ ช่วงเช้าๆอย่างนี้ก็มาพบกับพ่อพราหมณ์ในช่วงแนะนำวัตถุมงคลพระเครื่องดีๆอีกแล้วนะขอรับ นะใครที่อยากจะร่วมบุญร่วมกุศลในเขตพระพุทธศาสนานะฮะโดยเฉพาะเขตของวัดท่าซุงนะอันมีบูรณะโบสถ์ทองคำเป็นที่สุดก็สามารถที่จะแอดไลน์มาสอบถามกับพ่อพราหมณ์ได้นะฮะที่ ไอ ดี ไลน์ เมธแปดแปดสี่เจ็ด M E A D ภาษาอังกฤษตัวเขียนเล็กนะครับแปดแปดสี่เจ็ดนะครับผม นะวันนี้ก็จะมีพระเครื่องรุ่นพิเศษซึ่งก็ใกล้หมดแล้วเหมือนกันนะฮะถ้าหมดแล้วจะหายากถ้าหมดแล้วจะหาไม่ได้แล้วพอถ้าหาไม่ได้ถ้าวัดหมดเนี่ยพ่อพราหมณ์เชื่อว่าราคาที่ผู้ที่เขามีครอบครองใน ตลาดพระเนี่ยราคาสูงขึ้นอย่างแน่นอนนะคงจะสูงขึ้นมากนะฮะ เหรียญรุ่นนี้พระรุ่นนี้เป็นพระเครื่องในดวงใจของพ่อพราหมณ์ที่ได้ฟังเรื่องราวประวัติในการสร้างแล้วนะพ่อพราหมณ์มีความศรัทธามากนะฮะเหรียญรุ่นพระเครื่องรุ่นนี้ชื่อว่า สมเด็จพ่อองค์ปฐมรุ่นปรมัตถบารมี นะฮะเป็น เป็นรุ่นแบบไม่ปิดทองนะฮะเพราะว่าแบบปิดทองนี้หมดจากวัดไปนานแล้วนะฮะที่เหลือก็เหลือเฉพาะแบบที่ไม่ปิดทอง นะปิดทองก็ปิดทองเดิมจากวัดนะฮะ <laughs> นะครับก็คือเดิมๆจากวัดนะครับนี่นะฮะ ทำไมพ่อพราหมณ์ถึงบอกว่าเหรียญพระรุ่นนี้เป็นพระเครื่องในดวงใจฮะก็เนื่องจากว่าพระเครื่องรุ่นนี้เนี่ย พ่อเจ้าประคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานนะท่านได้สั่งให้พันเอกอนบกวัฒนาสมัยที่ท่านยังทรงพระชนชีพอยู่ยังมีชีวิตอยู่นะฮะเมื่อพศสองห้าสามห้า ว่ามีงานอันสำคัญที่จะมอบหมายให้ลูกชายท่านก็คือพันเอกอนบกวัฒนาท่านเนี่ยได้สร้างพระเครื่องขึ้นมาสักหนึ่งรุ่นเอาไว้ให้กับลูกหลานรุ่นหลังนะฮะโดยหลวงพ่อสั่งว่าให้ไป ขอ ไปขอสังฆตินะฮะไปกราบขอสังฆติของพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระสุปฏิปันโนที่ได้ไป ที่หลวงพ่อพาไปกราบไหว้นะในฤาษีทัศนาจรทั้งสามสิบองค์มาเพื่อเป็นส่วนผสมสำคัญของพระเครื่องรุ่นนี้นะฮะ พันเอกอนบกวัฒนาท่านใช้เวลาถึงสามสิบปีนะฮะกว่าที่จะ ขอสังฆติของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านครบนะฮะทั้งสามสิบรูปนะฮะท่านสร้างเมื่อปีสองห้าสี่หกนะครับสร้างไม่เยอะด้วยนะฮะสร้างเพียง หนึ่งแสน องค์ หนึ่งแสนองค์ก็ปิดทองครึ่งหนึ่งละมั้งฮะแล้วก็แบบไม่ปิดทองครึ่งหนึ่งนะฮะรวมกันก็เป็น หนึ่งแสน องค์นะฮะ ทีนี้ พระเครื่องรุ่นนี้ไม่ใช่มีแค่ส่วนผสม สังฆติของพระสุปฏิปันโนสามสิบรูปนะครับแต่ที่เวลาที่ท่านไปหาพ่อแม่ครูบาอาจารย์นี่ทุกๆองค์ท่านจะให้มวลสารมาด้วย ซึ่งมวลสารนี้ท่านบอกว่ามากมายมหาศาลนับไม่หมดนะฮะเกินร้อยแปดมีเป็นพันๆอย่างนะฮะอย่างเงี้ยมาเป็นส่วนผสมของพระเครื่ององค์นี้ก็คือสมเด็จพ่อองค์ปฐม รุ่นปรมัตถบารมีนะฮะ กล่องก็จะเป็นกล่องเดิมๆเนี่ยฮะสมเด็จพ่อองค์ปฐมนะฮะรุ่นเขียนว่ารุ่นปรมัตถบารมีนะฮะรวมผงสังฆาตินี่นะฮะ เนื้อองค์พระนี่ก็จะงดงามมากนะครับผมด้านหน้าก็จะเป็นรูปเคารพรูปบูชาของสมเด็จพ่อองค์ปฐม นะฮะนั่งออยู่ในซุ้มเรือนแก้วนะฮะแล้วก็ประทับอยู่ในวิหารด้วยนะฮะแล้วก็มีเทพบุตรนะโปรยดอกไม้อยู่ด้านข้างนะซึ่งเป็นการออกแบบที่สวยสดงดงามมากนะฮะด้านหลังก็จะเป็นยันเกราะเพชรนะฮะซึ่งเขียนว่า สองห้าวัดท่าซุงสองห้าสี่หกนะฮะเพราะว่าท่านสร้างมาเมื่อปีสองห้าสี่หกนะฮะ องค์นี้เกือบยี่สิบปีแล้วนะครับผมสิบเก้าปีนะที่ท่านสร้างมานะครับเป็นพระที่ดีมากๆฮะ เพราะว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่ออนันต์พัทยาโนเป็นผู้พุทธาภิเษก พระเดชพระคุณหลวงพ่ออนันต์พัทยาโนนะฮะพร้อมกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระมหาธีรานุเถระผู้มีคุณธรรมอันพิเศษ พุทธาภิเษกให้นะฮะเมื่อปีสองห้าสี่เจ็ดนะครับผม นะปีสองห้าสี่เจ็ดนะฮะจากวันนั้นมาถึงวันนี้ก็นับตั้งแต่วันสร้างก็สิบเก้าปีนะฮะดังนั้นเพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านใดที่ยังไม่มีสมเด็จพ่อองค์ปฐมแล้วก็ยังไม่รู้ประวัติการสร้างนะฮะว่าสมเด็จพ่อองค์ปฐมรุ่นปรมัตถบารมีรุ่นนี้กว่าจะสร้างได้ ท่านใช้เวลาถึงสามสิบปี แล้วก็ราคาเบาๆสำหรับพ่อพราหมณ์เองก็นิมนต์มาเพื่อ ช่วยพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในการทำรุงพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะในเขตของวัดท่าซุงอันมีบูรณะบททองคำวัดท่าซุงเป็นที่สุดท่านใดที่สนใจก็ตอนนี้ก็วัดใกล้หมดแล้วฮะแล้วก็จำกัดในการบูชาด้วย บูชาได้แต่ละครั้งเนี่ยไม่เกินยี่สิบองค์ฮะก็ท่านบอกว่าแบ่งให้ทั่วๆกันก็ใกล้หมดแล้วนะครับถ้าเกิดท่านใดที่อยากจะมีพระเครื่องดีๆแล้วก็ราคาถูกเออราคาเบาๆนะฮะก็สมเด็จพ่อปฐมรุ่นปรมัตถบารมีนี่แหละนะครับเป็นที่หนึ่งในดวงใจ ของพ่อพราหมณ์นะครับ เป็นพระที่ดีมากๆครับผมเพราะว่า ไม่ใช่แค่พระเดชพระคุณหลวงพ่ออนันต์พัทยาโนท่านกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์วัดสมพุทธาภิเษกนะฮะ พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงพ่อทั้งสามสิบรูปท่านอธิษฐานจิตมามากับพระสังฆติท่านอยู่แล้วแล้วก็ท่านอธิษฐานจิตมาที่มวลสารนะฮะที่มาผสมกับพระรุ่นนี้ฮะท่านบอกว่าเป็นพันๆอย่างนะฮะ มากอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น ก็เลยแบบว่าถ้าเกิดพี่ๆน้องๆเพื่อนๆท่านใดยังไม่มีไว้ในครอบครองนะครับควรที่จะมีไว้ในครอบครองเป็นอย่างยิ่ง นะครับผมสมเด็จพระปฐมรุ่นปรมัตถบารมี มีทั้งแบบปิดทองและไม่ปิดทองแต่ปิดทองหมดจากวัดแล้วแต่ที่พ่อพราหมณ์ยังพอมีฮะ <laughs> แล้วก็ไม่ปิดทองก็มีราคาไม่สูงฮะเป็นเป็นราคาที่เบาแต่คุณภาพเนี่ยเป็นโกดล้านครับผมนะฮะก็แอดไลน์มาสอบถามได้ครับเมธแปดแปดสี่เจ็ดนะครับที่ ไอ ดี ไลน์นะครับภาษาอังกฤษ ตัวเขียนเล็กนะครับ เอ็ม อี เอ ดี แปดแปดสี่เจ็ดนะครับผมสวัสดีครับ